ไข่ขายยังไงไข่นี่
ฮะ
ขายยังไงนี่
200
200 ติ
เออ
200 ก็คุ้ม ไข่ยัดไส้ เอ้า
ฮะ ไป
คุ้ม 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 ไข่ยัดไส้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำขายยังไงนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายสิ ใส่เงิน ถือขวดใหญ่
นี่ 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 นี่
คนนี้ติ
เออ คนนั้นละ เอาเงินมา
โอ้ บ่แม่นขวดใหญ่หวะ
คนนั้นละ ไอ้นี่
ไม่ได้ขวดน้อยวะ
Oh my God.
โอ้ โอ้ ไข่ตัวนี้ ขายจังไดนี่
สามหน่วย 20
เออ เอาไว้ให้ข่อยเนี่ย เอาจัก 40 บาท ข่อยเอาถุงเงินข่อยลงไปพุ้นน่ะ หอยต้นไม้ผมไปเวียกอยู่
ได้ ได้ มาง่ายบ่เนาะ ไปสั่งไว้นี่เนาะ เออ นี่กับนี่ เอา หาย ไข่หายไปไส เอา ไข่หายจังเลยเนี่ย เอา มันนี่ขายไข่ได้บักหลายเลย ไม่หลายขนาดเลย
What?
ว้าย
Oh my God.
เอา What? ไปไสล่ะบัดนี้ เนี่ย เงินข่อยเด้
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไข่ขายจังไดนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายสิ
แม่น
Oh my God.
ใครถือ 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 ก็บอกว่า เฮ้ย ไข่ปลอม เอ้า
โอ้ย
ยาย ไข่ขายจังไดนี่
50 บาท
50 เด้
เอาบ่
เอา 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 เอานี่ นี่
เอา
นี่
ถืกเด้นี่
บ่ถืกจังได อันนี้อีหยังนี่
ห้า
อันนี้อีหยังนี่
10
รวมดู
50
เออ
เอา จังซี่ก็มีติ
ยังเนี่ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวนี้ให้เบิ่ง ได้ แม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้า
พ่อใหญ่หาย เนี่ยอันจะมีเงิน500บ่ มีเงิน500บ่
มีจังไหนเจ้าไปเบิดแล้วแม่
เอ้าบ่มีจัง500ในติบ่ติดกระเป๋าแน่บ่
บ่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 มีจักบาทเจ้าไปเบิดเลย ไปใส่เจ้าก็หาพ่อดอก
เอา
บ่มีจักบาทดอก
บ่มีอีหลีติเงิน500
บ่เจ้าไปเบิดแล้วแม่บ่มีดอก เหลือจักบาทเลย
อาสัน อันนี้กะ ของข่อยเด้อ
เนี่ยถุงตะเฮิงเดี๋ยวนี้ ไม่ค่าไม่ค่า กล้วยค้างอะไรนี่
ตามไป
ตามไป
My
20 บาทก็ต้องทอนดอก เอา
เอา
บ่ต้องทอน
ไปเลย ในถุงโต๊ะ
ไม่ค่าไม่ค่า อีกกล้วยนะ
ตามไป
ตามไป ตามไป
My God.
เอา
ผมบอก กะไว้นะ
ตามไปเลย
เดี๋ยว
ขายเร็ว ขายเร็ว
โอ้ราคาดีสิเอ้า เอา
วะ อุ้ย โอ้ยหาเต็มไปเลย รับอีกแล้ว หาเลย
ยังคือเก่า